โอ้ย พี่น้อง เห็ดเผิ้งทามหรือว่าเห็ดตับเต่า เบิ่งแน่ สวัสดีจ้าพ่อแม่พี่น้อง มื้อนี้ก็มาพ้อกับอีสานบ้านดุงกับยาย พาพี่พาน้องมาเก็บเห็ดตับเต่าหรือว่าเห็ดเผิ้งทามพี่น้อง มาก็มาบ่ายๆ แดดฮ้อนๆ ข้ามน้ำมาหม่องเก่าหม่องเดิมเลยพี่น้อง ป่าผักบุ้งคือเก่านี่ล่ะ วานนี้ได้สามดอก หาเบิ่งซุมื้อ คันได้มาต้องมาทุกมื้อ เทื่อเพิ่นมีว่าซั่น โอ้ พี่น้อง ดอกหนึ่ง เห็นดอกหนึ่ง นั่นน่ะ หมานแล้ว หมานแล้ว ดอกเล็กแหกหมาน โอ้ เพียพี่น้อง มันจะเกิด แม่ จะมันจะเกิดเห็ดก็ได้ น่ะ สองดอกนั่นน่ะ เห็ดพี่น้อง จะมันอยากเกิดเห็ดก็ได้ ได้สี่ดอกแล้วพี่น้อง พี่น้อง ออกอีกแล้วดอกหนึ่ง โอ้ มาเขาในป่านี่ในดอนนี่ เอาเหยาะอยู่นี่พี่น้อง ได้ห้าดอก ได้สิออกไปบ้าเนี่ย ได้เห็ดห้าดอกพี่น้อง สิแล้วคันบ่มาก็เห็ดมา คันบ่มาก็สิได้เฒ่า เห็ดก็สิเฒ่า ก็พอดีพี่น้องซ้ำนี่ เข้ามาหาในป่านี่อีกคือเก่าล่ะพี่น้อง มาแต่ละมื้อหาให้เบิดทุกหม่อง แต่ป่านนั้นก็ยังบ่ได้พอตาอยู่ ดอนนี้บ่มีจักดอกพี่น้อง ได้เห็ดห้าดอกคือเก่า เก่าแต่หม่องขวมน้ำไปหาละ จะไปหาดอนนั่นก่อนบาดนี้ บางนี่ก็บ่ค่อยมีดอก มาซุมื้อก็บ่ค่อยมี ย่างออกไปซะก่อนพี่น้อง ออกไปหาดอนนั่น เข้ามาในนานี่พี่น้อง มาหาเบิ่งเห็ดเผิ้งทามหรือว่าเห็ดตับเต่าเลาะคลองคือเก่าหั่นล่ะ เลาะคลองเลาะป่า เลาะป่ายูคา หม่องยายมาเก็บเห็ดยูคาก็อยู่นี่ล่ะ หม่องไร่เดียว ออกเลาะคูนี่ล่ะ เลาะคลอง เลาะเดียวกันกับเห็ดยูคานี่ค่ะพี่น้อง นั่นก็มีสองสามหม่อง โอ้ เห็นดอกหนึ่ง จักว่าอีหยังกินแน่ คนน่ะ ทุ่งนาปังพี่น้อง แล้วก็เกี่ยวข้าวออกไปเบิดแล้วล่ะ ช่วงนี้ก็เป็นช่วงนาปี แล้วว่าก็เฮ็ดนาบ่ได้หม่องนี้ น้ำท่วมพี่น้อง น้ำท่วม ก็เลยเป็นท่งเป็นทาม เห็ดเผิ้งทามก็เลยออก เลาะนี่ก็เลยเอิ้นเห็ดเผิ้งทาม เห็ดดอกดำๆ พี่น้อง แล้วสิพาเข้าไปเบิ่งในดอนนั่นบาดนี้ เข้ามาในป่านี่พี่น้อง โอ้ย โอ้ ตกน้ำพี่น้องเลย โอ้ ดอกพี่น้อง มีแต่ดอกงามๆ นี่ฮักพี่น้อง ดอกเพิ่นยังหนาๆแข็งๆอยู่ เกือบตกน้ำอีกแล้วพี่น้อง โอ้ พี่น้อง ดอกเห็ดมีแต่ดอกอ้วนๆ ดอกงามๆ บ่ได้เอามีดมาตัดขา เพราะว่ายาย เทื่อยายเอาไปขายพี่น้อง อุ้ย โอ้ ดอกนึงพี่น้อง อุ้ย อย่างงามเลย อุ้ย อย่างแน่นเลยพี่น้อง อุ้ย แต่ดอกหนาๆใหญ่ๆ เห็ดเผิ้งทามออกมื้อต่อมื้อพี่น้อง นี่มาเติมอีกสองดอก แล้ว พออีกแล้ว โอ้ แต่ดอกหนุ่มๆเลย เห็ดมื้อนี้ พี่น้อง เห็ดจั่งใดมันดอกใหญ่แท้นะ โอ้ย โถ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  เห็ด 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 โอ้ เห็ดพี่น้อง พุ้นน่ะ พี่น้อง ได้มาเติมตั้งหลายดอก จัดเรียงลงดีๆกัน พอเทื่อล้นกะต่า มื้อใดเอากะต่าน้อยๆมานี่ สิได้เห็ดหลายโลด พุ้นน่ะ ตรงนี้ได้ตั้งมาสี่ห้าดอก ดอกนี้ก็ดอกใหญ่ๆพี่น้อง พุ้นน่ะ โอ้ย ดอกเดียวเต็มตา เข้ามาหาในป่านี่อีกแล้วพี่น้อง เห็นมีสองดอกพี่น้อง เห็ดป่านี่ก็บ่ค่อยงาม เข้ามาลอดเข้ามานี่ล่ะพี่น้อง ส่วนมากสิได้ลอดเอา โอ้ย มาเห็นเห็ดอยู่นี่บาดนี่ โอ้ย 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 โอ้ พุ้นน่ะ ป๊าด คือหมานคักแท้ยายแหม โอ้ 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 พี่น้อง พุ้นน่ะ นี่ไง หมู่หนึ่ง โอ้ย กะต่ากะหังน้อยบัดนี้ โอ้ย พี่น้อง เห็ดเผิ้งทามหรือว่าเห็ดตับเต่า เบิ่งแน่ โอ้ย สะออนคัก น่ะ พี่น้อง สะออนเห็ด สะออนเห็ดพุ้นน่ะ บ่คิดว่าสิออกปานนี้ นี่ 80 ดอก มัน 10 ดอกมันบุ บ่ได้นับเลย มาหาในโน่นนี่ซะก่อนพี่น้อง โน่นนี่ก็แห้งแล้วก็บ่ค่อยออก โอ้ย ยังมีสี่ดอกพี่น้อง สอง สาม สี่กับดอกนั่น เอาละพี่น้อง วันนี้อีสานบ้านดุงกับยาย บ้านดุง อำเภอบ้านดุง จังหวัดอุดรธานีพี่น้อง มื้อนี้ยายพามาหาเก็บเห็ดตับเต่าหรือว่าเห็ดเผิ้งทาม มาตอนบ่ายๆ พี่น้อง หลังจากที่เก็บเห็ดปวกจิกเมือก็บ่ได้หลาย ช่วงบ่ายก็เลยมาลงมาเบิ่งเห็ดเผิ้งทาม มาทุกมื้อล่ะพี่น้อง ยายนี่มาทุกมื้อ มาหาทุกมื้อ คันบ่ได้มากะ เห็ดฮ้อนๆอยู่อยากมา มักเก็บเห็ด เป็นอาชีพที่มักที่สุดแม่นเก็บเห็ดพี่น้อง แล้วก็มักกินพร้อม กินเห็ด วันนี้ยายก็ฝากคือเก่าพี่น้อง ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ยายนำแน่ เพื่อเป็นกำลังใจมาให้ยายเฮ็ดคลิปใหม่ๆให้เบิ่งต่อไปพี่น้อง ฟังคอมเมนต์ของพี่น้องมาหาพบปะหารือกัน คันบ่มากะคิดฮอดพี่ฮอดน้องพี่น้อง นี่ยายก็ขอจบคลิปเท่านี้เด้อ เข้าบ้านก่อนบัดนี้พี่น้อง